พวกเรามาจากที่ร้ายแห่ง มาร่วมแรงสร้างอาชีพให้สดใส องค์การวิชาชีพและอนาคตแห่งประเทศไทย จุดรวมใหญ่รวมใจของพวกเรา พวกเรามาจากทุกแคว้นเขต ทั่วประเทศออกตกเหนือใต้ รับสร้างงานด้านอาชีพให้ก้าวไกล ร่วมใจพัฒนาช่วยสังคม องค์การของเรามากล้วนหลายช่างถนัดหลายทางที่ร่ำเรียนมาทั้งศิลป์เทคนิคนักเกษตรรวมพัฒนาให้ก้าวหน้า นักธุรกิจคหกรรมช่างฝีมือ พวกเราชาววิชาชีพทั้งหลาย ต่างมุ่งหมายช่วยกันสรรสร้าง งานอาชีพของเราให้ก้าวหน้าทุกทางเราชาวช่างมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความเจริญ องค์การของเรามากล้วนหลายช่างถนัดหลายทางที่ร่ำเรียนมาช่างศิลป์เทคนิคนักเกษตรรวมพัฒนาให้ก้าวหน้า นักธุรกิจคหกรรมช่างฝีมือ พวกเราชาววิชาชีพทั้งหลาย ต่างมุ่งหมายช่วยกันสรรสร้าง งานอาชีพของเราให้ก้าวหน้าทุกทางเราชาวช่างมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความเจริญ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธพัฒน์กระจันผู้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การวิชาชีพประจำปีการศึกษา 2566 ครับ วันนี้ก็จะมาขอบคุณทุกคะแนนเสียงครับ 746 เสียง ทั้งหมดก็ขอบคุณนะครับที่เลือกผมครับ ผมรับรองว่าจะ ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผมครับ